คือผมว่าพอเวลาคนดวงไม่ดีเนี่ยสิ่งแรกก็คืออย่าซ้ำเติมตัวเองเหมือนแบบถ้าเราไปเจาะเลือดแล้วปรากฏว่าไขมันสูงเนี่ยเราไปแก้ปัญหาด้วยการกินหมูกรอบขาหมูเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหานะผมว่าผลของบุญที่เห็นได้ทันทีก็คือเรามีความสุขความสบายใจไม่มีใครทำบุญเสร็จแล้วเครียดนะทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องมีความสบายใจ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยคนเนี่ยเข้าใจโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือบางคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะคนเป็นหมอดูเนี่ยจะต้องดูดวงได้ตั้งศาลพระภูมิได้หรือเห็นผีเห็นวิญญาณหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับคือนักโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของดวงดาวด้วยเรื่องของสถิติด้วยเรื่องของการคำนวณนะครับทีนี้เวลาเราจะบอกว่าปีนี้ดวงเราจะเปลี่ยนเนี่ย สิ่งที่เราดูก็คือดูจากดวงดาวใหญ่ๆจริงๆมันไม่ได้บอกว่าพอหกสามไปหกสี่พอเลขปีเปลี่ยนปุ๊บดวงจะเปลี่ยนไม่ใช่อย่างนั้นนะเรามีกรณีศึกษาที่สำคัญก็คือในปีหกสามเนี่ยเป็นปีที่ดวงดาวใหญ่ๆเนี่ยเปลี่ยน แล้วไม่เปลี่ยนครั้งเดียวด้วย เปลี่ยนแบบประมาณ สามสี่ ครั้งในรอบปีที่ผ่านมาว่าเป็นปีที่ผันผวนในเชิงของดวงเพราะว่าดาวใหญ่ๆเนี่ยมันเปลี่ยนเยอะเหมือนเราเอาก้อนหินทุ่มลงไปในในบ่อน้ำหลายๆก้อนเนี่ยแรงกระเพื่อมเกิดเยอะปีหกสามเนี่ยเรียกว่าแทบจะมีดวงปีใหม่เกือบทุกสามเดือนเลยแต่ว่าพอหกสี่ปุ๊บเนี่ยดวงดาวเปลี่ยนจริงๆมันเปลี่ยนหลักเนี่ยคือปลายปีหกสามซึ่งมันเอฟเฟกต์มาถึงปีหกสี่ด้วยข้อดีของหกสี่คือเป็นปีที่ดูดวงง่ายหน่อยเพราะว่าดาวไม่ได้เปลี่ยนเยอะ คือถ้าทายว่าราศีนี้ดวงดีโอกาสที่จะดีได้ตลอดทั้งปีเนี่ย มีเข้ามาหลักการคือว่าการที่ดวงดาวใหญ่ๆที่เราใช้ดูเช่นดาวเสาร์พระราหูดาวพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการเปลี่ยนย้ายราศีเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดการเปลี่ยนแปลงของทิศทางของปีนั้น คือคือจริงๆต้องบอกว่าหกสี่เนี่ยผมว่าก็เป็นปีแห่งความหวังนะเพราะว่าในหกสามเนี่ยหลายคนก็ท้อหมดกำลังใจนะอาชีพผมเนี่ยเป็นอาชีพที่มีคนมาขอคำแนะนำเยอะนะครับซึ่งมันก็จะมีแพทเทิร์นคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องเศรษฐกิจปัญหาหนี้สินปัญหาเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะครับถ้าเป็นถนนเนี่ยหกสามก็จะเป็นทางลูกรังหน่อย อ่าหกสี่นี้ก็เริ่มลาดยางแล้วอ่าแต่ยังไม่ได้ขึ้นมอเตอร์เวย์นะคือก็ชีวิตก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นแต่ว่าดวงเนี่ยเป็นตัวบอกว่าถนนข้างหน้าเนี่ยคืออะไรนะครับสิ่งที่กำหนดชีวิตเราเนี่ยมันก็อยู่ที่รถเราด้วยนะ เพราะเราเป็นคน control พวงมาลัยถูกไหมแล้วเนี่ยก็เข้าใจองค์ประกอบว่าคือเส้นทางราบรื่นแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ ถ้าตัวเราเนี่ยไม่เตรียมตัวเองให้พร้อมถ้าเราช้าเนี่ย คนอื่นเขาก็จะวิ่งแซงเราไปนะเพราะทุกคนพร้อมที่จะ ไปข้างหน้ากันแล้วดังนั้นเนี่ยเราต้องรีบเตรียมตัวเองให้พร้อมเพราะว่ามีเส้นทางดีๆเนี่ยรอเราอยู่ครับ คือผมว่าพอเวลาคนดวงไม่ดีเนี่ยสิ่งแรกก็คืออย่าซ้ำเติมตัวเองก่อน เหมือนแบบถ้าเราไปเจาะเลือดแล้วปรากฏว่าไขมันสูงเนี่ยเราไปแก้ปัญหาด้วยการกินหมูกรอบขาหมูเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหานะนี่คือบางคนพอดวงไม่ดีปุ๊บอะสิ่งที่เขาทำก็คือว่า อ้าว หมอคนนี้บอกไม่ดีก็ไปหาหมอดูอีกคนหนึ่งคือก็เปลี่ยนไปสิบหมอเพื่อจะได้คำตอบที่ดีซึ่งปัญหาคือบางทีคำตอบที่ดีอาจจะอยู่หมอที่สิบนะแต่เราจะฟังเรื่องไม่ดีมาเก้าหมอ ถ้าดวงไม่ดีถามว่ามันเปลี่ยนอะไรได้ไหมถ้ามันเป็นเส้นทางที่เราต้องไปเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับ แต่เราเลือกวิธีการเดินทางได้ เราเลือกการเตรียมตัวของเราได้ดังนั้นเนี่ยใครที่ดวงไม่ดีหรือมีปัญหาเนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่าหนึ่งเพราะแต่ละคนบางทีถูกทักไม่เหมือนกันก็ต้องดูว่าคำทำนายทายทักนั้นอะไรแล้วเราจะเลือกกำหนดเหตุการณ์นั้นเนี่ยด้วยตัวเราเอง ได้ด้วยวิธีไหนนะครับในทางพุทธแน่นอนครับการทำบุญเนี่ยผมว่าผลของบุญที่เห็นได้ทันทีก็คือเรามีความสุขความสบายใจ นะไม่มีใครทำบุญเสร็จแล้วเครียดนะทำบุญเสร็จแล้วก็ต้องมีความสบายใจคือผมจะไม่ค่อยแนะนำว่าทุกคนต้องไปทำอย่างนี้อย่างเดียวนะผมพยายามจะให้ทางเลือก เพราะบางคนเขาก็บอกว่าเขาเข้าวัดแล้วเขามีความสุขก็ให้เขาเข้าวัดไป บางคนบอกว่าเขา ไปทำบุญกับนักเรียนโรงเรียนเขามีความสุขก็ คืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันเป็นประโยชน์นะแล้วมันก็มีความสุขกลับมาสู่ตัวเรานะครับผมว่าการรักษาที่ใจของเราก่อนเพราะว่าถ้าเกิดดวงไม่ดีแล้วใจแย่ไปด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้มันแบบเป็นสงครามที่เรียกว่าเสบียงก็ไม่มีนักรบก็ไม่พร้อมนะดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องตุนจากตัวเราเข้าไปข้างในก่อนครับ
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Amarinbooks